ครับกับ MotoGP นะครับสนามที่ 5 ของฤดูกาลนี้ก็พาทุกท่านไปที่ เลอมองอีกครั้งหนึ่งนะครับมาย้อนให้เราดูเหมือนว่าเราเพิ่งจะได้พูดคุยกันถึงการแข่งขันนะครับ สนามนี้ครับก็เป็นการเฉลิมฉลองกลางปีที่ 1,000 ของ MotoGP นะครับดังนั้นเนี่ยความสำคัญแล้วก็ คุณค่าหากคุณเป็นผู้ชนะในเรสนี้ในสนามนี้เนี่ยมันก็จะถูกบันทึกว่าคุณเป็นผู้ชนะประวัติศาสตร์ในกลางปีที่ 1,000 ดังนั้นนักแข่งทุกคนมุ่งมั่นมากนะครับการกลับมาของมาร์ค มาร์เกซก็ส่งผลหลาย ๆ อย่างต่อ race ด้วย grid start ครับ มีฟรานเชสโก บันยาย่านะครับมาร์ค มาร์เกซแล้วก็ลูก้า มารินีจริง ๆ แล้วตัวเลือกยางที่มาร์ค มาร์เกซใช้เนี่ย เหมือนกันกับรถแข่งจากKTM นะครับ แล้วก็ทางด้านของ Aprilia ก็คือหน้าเป็น medium หลังเป็น soft นะครับ มีเปโก้ บันยาย่าเป็นเจ้าของ pole นะครับตามด้วยมาร์ค มาร์เกสแล้วก็ลูก้า มารินีแจ็คอยู่ใน grid ที่ 4 นะครับฮอเก้มาติน grid ที่ 5 มาริเบียเลสอยู่ใน grid ที่ 6 นะครับ 7 เป็นของมาโกเบเซคีนะครับ 8 อเล็กมาเกส 9 โยฮันซาโก 10 เป็นแบรดบินเดอร์ครับ 11 อเลสเชสปาการโรครับ 12 นะครับออกุสโซเฟนันเดสเป็น grid ที่ดีที่สุดที่เขาเคยทำได้นะครับ rookie หนึ่งเดียว ฟาบิโอกอตาโรสนามนี้เหนื่อยครับ ได้ออกตัวจาก grid ที่ 13 ครับ grid ที่ 14 ทาคากิ นาคาคามิ 15 ฟาบิโอ ดิจิอันนันโตนิโอครับ 16 โจอันเมีย 17 ฟรังโก มาเรลลี่ครับ 18 เป็นของอเล็กซ์ริน แล้วก็แถวสุดท้ายครับดานิโล เปตรุชชี ลอเรนโซ ซาบาดารีและโจนัส โฟเกอร์ครับ ยางที่ทางมิชลินนั้น provide ให้ในสนามนี้ครับ ก็ยางหน้า soft medium hard นะครับยาง slick ส่วนยางหลังนะครับ2 compound ที่ให้เลือกก็มี soft กับ medium แต่นักแข่งทุกคนเลือกใช้ยาง soft ยาง soft ยุคใหม่ของมิชลินเนี่ยต้องถือว่ามีอัตราการสิ้นเปลืองของยางน้อยมากจริงๆ นี่ครับกลางปีที่ 1,000 มาบรรจบในปี 2023 กับการแข่งขันเฟรนช์กลางปีนะครับที่เลอมอง ช่วงที่ออกมาครับ พิธีเปิดครับ ดูแล้วหวาดเสียวมากนะครับ เป็นกายกรรมครับเดินไต่เชือก จากบริเวณฝั่งของ หอคอยแกรนด์สแตนแล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับสูงมากแล้วเดินโบกธงด้วย แล้ววันของการแข่งขันเนี่ยลมแรงนะครับ 13-14 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ เก่งมากครับเก่งมากดูแฟนๆครับลุ้นเยี่ยวเหนียวเลย <laughs> นี่ครับตัวเลือกยางที่มีการอัปเดตมานะครับมาร์ค มาร์เกสตัดสินใจวินาทีสุดท้ายนะครับเพราะว่าข้อมูลยางตอนแรกเนี่ยเขาส่งไปเป็น soft soft ดังนั้นแถวหน้าครับ soft soft hard soft แล้วก็ soft soft นี่ครับ อุณหภูมิ track อยู่ที่ 41 องศาเซลเซียส ดาวิเดทาดอสซี่ครับผู้จัดการทีมของดูเตคอเซ่ ช่วงแรกครับออกตัวกันไป มาร์ค มาเกสขึ้นมานำได้ก่อนนะครับตามด้วยแจ็คมิลเลอร์ลูก้ามารินีฮอเก้มาตินคนที่บานออกไปเนี่ยครับจากจังหวะที่ผมได้แจ้งให้ทราบไปครับว่ามีปัญหากันอเล็กมาเกสเนี่ยทำให้นักแข่ง 2-3 คนต้องพลาดโอกาสในตรงนี้ครับตั้งแต่โค้ง 6 แล้วก็บานออกไป ตรงนี้เป็นบริเวณ turn 8 นะครับจุดนี้ หลังจากนั้นครับมาร์ค มาเกสนำได้ครับแต่ก็โดนแจ็คมิลเลอร์แซง แล้วพอเข้าสู่รอบที่ 4 ครับ เหตุการณ์ไม่คาดฝัน มาเกิดขึ้นตรงนี้ครับ การปะทะกันของมาริเบียเลสและฟรานเชสโก บันยาย่าแชมป์โลกครับ เป็นการชนที่ช็อกมากนะครับเพราะว่า มาริเบียเลสเนี่ยเขาไล่แซงขึ้นมาได้แล้ว นะครับเป็นจังหวะที่เปโก้บานแล้วเปโก้พยายามเอาคืนเป็นจังหวะต่อเนื่องกัน นะครับ ดูครับ กลุ่ม เสียดายเลยครับสำหรับมาสซิโม ริโวล่าครับ มีปัญหามีปากเสียงกันแล้วครับมาตรงนี้มาริเบียเลสเดินเข้าไปถามครับว่า ยังไงเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าจะวิ่งไปดูอาการครับแต่สุดท้ายวิ่งไปโวยกัน นี่ฮะ เป็น incident ที่เกิดขึ้นครับสจวตก็บอกในการแข่งขันในตอนนั้นเลยนะครับว่า อยู่ระหว่างตัดสินนะครับแล้วมีผลักอะไรกันเล็กน้อยครับที่ตัวบวมเนี่ยไม่ใช่โดนต่อยกันนะตัวบวมเพราะว่าแอร์แบ็กมันทำงานตั้งแต่ตอนล้มนะครับ มาเชลต้องเข้ามาห้ามครับกรรมการ และเหตุการณ์หนึ่งต่อมาครับรอบถัดมา เป็นจังหวะเป็นรอบต่อเนื่องกันเลยนะครับ เพราะว่า มันเป็นจังหวะที่กลุ่มหน้านั้นผ่านเส้นไปแล้วนะครับแล้วปลายรอบเนี่ย ตัวของ ลูก้ามารินีครับล้มลงไป ในโค้งสุดท้าย แล้วพยายามจะ save ครับ แต่มา save ในจังหวะที่นักแข่งคนอื่นนั้นต้องเปิดคันเร่งเดินออกมา ทำให้อเล็กมาเกสที่มาข้างหลังมองไม่เห็นก็ชนเข้าเต็มๆนี่ครับเปโก้มันยาย่า กระเพกออกมาเลยครับ ที่โค้ง 12 ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเป็นโค้งต่อเนื่องจาก 11 มา 12 ชีเคนกว้างๆ มาย้อนดูครับตั้งแต่ตรงนี้ครับโค้ง 11 ที่มูริกเบียเลสนั้น ขยับแซงขึ้นมาได้นะครับเสียบด้านในเพราะว่าเปโก้นั้นเปิดช่องไว้ให้ <coughs> พอเปิดช่องแล้วปุ๊บมันเป็นจังหวะที่ การเดินคันเร่งต่อเนื่องมานะครับ แล้วเปโก้เนี่ย สอดในแล้วก็แซงเข้ามา ทางด้านข้างในเนี่ยเป็นของมาริกเบียเลสครับแต่เปโก้พยายามที่จะอ้อมนอกแล้วจะแซงขึ้นมาใหม่ โอ้แล้วดูตัดมาตรงนี้ก่อน จังหวะของ ลูก้ามานี่ที่โดนทางด้านของอเล็กมาเกสนั้นชนเข้าไป คือเขาพยายาม save แหละ แต่ว่ามันไป save อยู่บริเวณ racing line และเป็นช่วงรอบแรกๆที่การแข่งขันนั้น มัน ไล่บี้กันหนักขนาดนี้ครับ เต็มๆเลยครับจังหวะนี้ เป็นหนึ่งในจังหวะที่ผมหวาดเสียวมากเพราะว่าพอชนปุ๊บ นักแข่งที่มาข้างหลังเร็วมากครับอเล็กมาเกสพยายามที่จะหลบแล้วก็ หนีออกมาให้ได้ครับ แล้วพอมาต่อจังหวะนี้ครับเป็นจังหวะที่มาโกเบเซคีนั้น เบียดเข้าใส่ มาร์คมาเกสจนมาร์คมาเกสนั้นต้องบานออกไปที่โค้ง8นี่ครับภาพ replay พอเบียดเข้ามาปุ๊บ คุณพ่อครับฮูเลียนมาเกส <laughs> โวยเลยครับ แต่ที่เปโก้บัญญาพอกลับมาที่ pit เนี่ย ก็ต้องสงบสติอารมณ์ครับ ช่วงหลังจากที่ผ่านการแข่งขันมา ราวๆ 8-9 รอบนะครับมาร์คมาเกสเองก็เริ่มที่จะเติม race pace กลับมาสู้กับฮอเก้มาตินใหม่ สุดท้ายครับ เขาก็ขยับแซงขึ้นมาได้ขณะที่โจอันเมียไปพลาดล้ม อีกแล้วโจอันเมียอเล็กซ์วินต่อครับนักแข่ง Honda 2 คันครับเป็นผู้มาใหม่ทั้งคู่ครับ ใน pit ของ Repsol Honda กับ HRC ก็ หน้านิ่มคิ้วขมวดกันเลยครับ และนี่ครับ พิทไบเรอร์ ผู้อำนวยการทีมของ KTM MotoGP ครับ แบดบินเดอร์นั้นโดนลงโทษ long lap penalty ครับเพราะว่าไป shortcut นะครับขี่ลัดโค้งในโค้ง 9 และ 10 การไล่บี้ของมาร์คมาเกสกับฮอเก้มาตินครับสนุกมากในช่วงปลาย race มาตินพยายามแซงหลายครั้งครับแต่มาร์คช้อนในกลับคืนมา และแจ็คมิลเลอร์ก็ล้มไป ไม่จบการแข่งขันครับแจ็ค คือตอนแรกเขานำได้ครับแล้วอันดับก็รูดลงมาเรื่อยๆ พอ race pace มันตกนะครับการเลือกตัวเลือกยางของเขาในสนามเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็น tire choice ที่ผิด แล้วมาร์คมาเกสก็มาพลาดล้มตรงขาลงโค้ง 7 โอ้โห ดูครับซานตี้เอนันเดสแล้วก็ทีมงานของมาร์คมาเกส ร้องลั่นพิษเลยครับ ล้มปุ๊บมาร์ครีบมาดูรถครับจะไปต่อให้ได้แต่ไม่ไหวแล้วครับรถมันเสียหายเยอะ ผู้ชนะครับก็เป็นคนนี้ครับมาโกเบเซคี ขี่ดีมากนะครับรถดูคาติกับยาง soft ในปีนี้ถือว่าทำผลงานได้ดีจริงๆแล้วเขาดูมีความมั่นใจด้วยนะครับเดิมทีเนี่ยก็มีการคาดการณ์กันว่ายาง soft จะเป็นตัวเลือกที่ถูกไหมขณะที่มาร์คมาเกสเนี่ยก็เดิมพันด้วยการที่เปลี่ยนยาง hard หน้ามาใส่ ก็คิดกันนะครับผมก็มองว่า ยาง hard หน้ามันอาจจะได้เปรียบในช่วงหลังจากที่ผ่านครึ่งทางการแข่งขันมาแต่ที่ไหนได้ครับ ความคงที่ในตัวของมาร์คมาเกสเองกับตัวรถก็ยังไม่ค่อยมีเพราะว่าเราได้เห็นอาการส่ายบ่อยๆนะครับอาการของ grip ของยางตัวนักแข่งเองขี่ไปถึง limit แล้วต้องแก้อาการตลอดในแทบทุกโค้งโดยเฉพาะหลังจากที่ผ่าน ช่วงครึ่งทางการแข่งขันมานะครับชัยชนะก็ตกเป็นของคนนี้แหละ มาโกเบเซคีครับขี่ดีจริงๆครับผู้ชนะกลางปีที่ 1,000 โอ้แล้วดูทีมงานของ Mooney VR46 ครับ นี่ครับได้ธง 1000 GP ไปนะครับ พอมาร์คมาเกสล้ม ก็กลายเป็นคนนี้ครับที่ได้ขยับขึ้นมาจบการแข่งขันบนโพเดียมใน home race โยฮันซาโก้ครับ ซาโก้เขาก็ให้สัมภาษณ์นะเขาก็บอกว่า ช่วงแรกเนี่ยไปติดปัญหาเพราะว่าโดนเบียดมาโดยอเล็กมาเกสทำให้เสียไปหลายอันดับเขาก็พยายามที่จะค่อยๆไล่ขึ้นมานะครับพอเจอ race pace ก็คิดว่าพอขึ้นมาถึงอันดับ4เนี่ยไม่น่าจะได้โพเดียมแล้วแต่โชคดีที่มาร์คมาเกสล้มก็ได้ขึ้นโพเดียมใน home race ไป นี่ครับภาพบนโพเดียม มาโกเบเซคีชนะไป ตามด้วยฮอเก้มาตินนะครับและก็ทางด้านของโยฮันซาโก รถแข่งดูคาติทั้งหมดเลยครับ กลายเป็นว่าไม่มีทีมโรงงานเลยครับเป็นทีม satellite ทั้งหมด Mooney VR46 GP 22 และรถแข่ง GP 23 2 คันครับ จาก Pramac Racing ฮอเก้มาตินและโยฮันซาโก สนามต่อไปของ MotoGP ครับก็จะไปแข่งกันที่ Autodromo Internazionale del Mugello ในประเทศอิตาลีครับ กับการแข่งขันที่ใช้ชื่อว่าอิตาเลียนกลางปีวันที่ 9 ถึง 11 มิถุนายนนะครับก็พักนานหน่อยนะครับประมาณ 3 สัปดาห์แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน MotoGP นะครับ ผลการแข่งขันครับมาไล่ดูกันหน่อยครับมาโกเบเซคีชนะไปครับตามด้วยอันดับที่2ฮอเก้มาตินครับอันดับ3โยฮันซาโกอันดับ4ออกุสโตเฟรนเดสอันดับ5อาเลสเอสปาการโรครับอันดับที่6แบรดบินเดอร์ครับอันดับที่7ฟาโบกอตาโรอันดับ8ฟาโบดิจิอันนันโตนิโอครับอันดับที่9เป็นของทาคากินาคาคามิ10ฟรานโกมอเนลลี่ครับ11ดานิโลเปรตุชชี12ลอเรนโซซาบาโดรีและอันดับที่13โจนัสโฟเกอร์ จบแค่ 13 คันนะครับ มาร์ค มาเกสน่าเสียดายมาพลาดล้มในช่วง 2 รอบสุดท้ายกำลังจะได้ขึ้นโพเดียม แจ็คมิลเลอร์ก็ล้ม อเล็กซ์รินก็ล้ม โจอันเมียก็ล้มนะครับ และเหตุการณ์ในช่วงแรกๆครับ ลูก้าเมเนนี่กับอเล็กมาเกสก็ออกไปพร้อมกันนะครับ เช่นเดียวกันกับฟรานเชสโก บาญาญาและก็มาริกเบียเลสที่ดราม่าเหลือเกิน นะครับ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน race ที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะมากๆ คะแนนสะสมในตอนนี้ครับ เปโก้มาญาญานำอยู่ก็จริงครับ มีอยู่ 94 คะแนน แต่การไม่มีแต้มของเขาใน main race ที่เลอมองส์นะครับ และบวกกับชัยชนะของมาโกเบเซคีทำให้เบเซคีกลับขึ้นมาเป็นอันดับที่ 2 แล้วไล่จ่อคอหอยอยู่แค่ 1 แต้มเท่านั้นเอง อันดับที่ 3 แบรดบินเดอร์ครับ อันดับที่ 4 ฮอเก้มาติน และดูคะแนนสะสมครับ 1-4 ห่างกันแค่ 14 แต้มเท่านั้นเองนะครับ โอกาสที่เปโก้มาญาญาจะชนะขาดในปีนี้ก็ยังมองไม่เห็นแบบนั้น หลังจากผ่านมา 5 สนาม เพราะจุดเปลี่ยนในฤดูกาลนี้คือนักแข่งขี่กัน aggressive ขี่กันดุดันมาก โอกาสที่จะพลาดล้มมีบ่อยครั้งครับ อันดับที่ 5 ในตอนนี้โยฮันซาโก อันดับที่ 6 ลูก้ามารินีครับ อันดับที่ 7 มาริกเบียเลส อันดับที่ 8 เป็นของแจ็คมิลเลอร์ครับ อันดับที่ 9 ฟาโบกวาตาราโรครับ อันดับที่ 10 อเล็กซ์ริน อันดับที่ 11 เป็นของอเลเชสปาการโรครับ อันดับที่ 12 อเล็กมาเกส 13 มอร์บิเนลลี่ 14 ออกุสโต เฟนันเดส คนนี้ลืมพูดถึงในการแข่งขันไปครับ race นี้ยอดเยี่ยมมาก ไล่บทในกลุ่มของกลุ่มหน้าได้สนุกมากครับ ไล่บี้อยู่ทั้งกับ KTM ซึ่งเป็น ทีมของทีมโรงงานทั้งแจ็คมิลเลอร์แล้วก็แบรดบินเดอร์ก่อนที่จะไต่แซงขึ้นมา จบการแข่งขันในอันดับที่ 4 ได้สำเร็จ ไล่เคี่ยวขับเคี่ยวกันกับอเลเชสปาการโรได้มันมากนะครับ อันดับที่ 15 ครับ ฟาบิโอ ดิเจียนันโตนิโอ 16 มิเกล โอลิรา 17 ทาคากิ นาคากามิ 18 ครับ ดานี่ เปโดซา 19 มาร์ค มาเกส 20 เป็นของโยนัส โฟเกอร์ครับ 21 โจอันเมีย ตามด้วยเปตรุชชี มิเคเล ปิโรนะครับ แล้วก็มีชื่อของลอเรนโซ ซาบาโดรีรวมไปถึงราอูเฟนันเดสที่ถอนตัวไปจากอาการบาดเจ็บ arm pump คะแนนสะสมประเภท constructor ครับ ดูคตินำอยู่ครับ เจ้าของแชมป์โลก 5 สมัย ตามด้วย KTM Aprilia Honda แล้วก็ Yamaha ครับ คะแนนสะสมนะครับ ประเภททีม Mooney VR46 นำอยู่ครับ 147 แต้ม ตามด้วย Prima Pramac Racing ห่างอยู่แค่แต้มเดียว Red Bull KTM Factory Racing ครับ อยู่อันดับที่ 3 ตามด้วย Ducati แล้วก็ Aprilia Racing Team ครับ Monster Yamaha อยู่อันดับ 6 LCR Honda 7 Gresini 8 นะครับ Gas Gas Factory Racing Tech 3 อยู่ในอันดับที่ 9 ครับ ส่วนกลุ่มหลังครับก็มีทั้งนู่นแล้วครับทั้ง Crypto Data RNF MotoGP นะครับรวมไปถึง Repsol Honda Team คะแนนสะสมประเภทนักบิดจากทีมอิสระครับก็เป็นมาโกเบเซคีที่นำอยู่ตามด้วยฮอกเก้มาตินโยฮันซาโกลูก้ามารินีอเล็กซ์รินอเล็กมาเกสออกุโตเฟรนันเดสนะครับฟาบิโอดิจิอันนันโตนิโอมิเกลโอลิเวราครับทีมอิสระครับก็มูนิเวีย46นี่แหละครับผู้นำประเภททีมแชมเปี้ยนชิพและก็ ทีมอิสระด้วย นั่นก็คือ MotoGP นะครับที่เอามาฝากกัน race นี้ มันแล้วก็เข้มข้นจริงๆผมมองว่าเป็นหนึ่งใน race ที่น่าจดจำมากๆสำหรับการแข่งขัน MotoGP นะครับแล้วก็แน่นอนว่ามันเป็น race ที่มีจุดเปลี่ยนเยอะมากจริงๆตั้งแต่รอบแรกไปจนถึงรอบสุดท้ายเลยทีเดียว อ่ะมา
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15.